สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินเจนนะคะวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Road Glide Special Snake Venom ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ชุดสีนะคะ Custom Paint by Harley Davidson ค่ะ เป็นชุดสีพิเศษนะคะ มีชื่อสี Snake Venom นะคะ หน้าจอปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ Full Touch Screen นะคะ สำหรับเลขไมล์อยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ไมล์ค่ะ หน้าตาหล่อไม่พอเสียงยังดุอีกด้วยนะคะสำหรับ Harley Davidson Road Glide Special ค่ะ สเปคของตัวรถคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้ารถเจ้าของคนเดียวตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยนะคะ สเปค MLY ค่ะ ตัวประกอบไทย เครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะคะ ตัวรถค่ะ คันนี้พิเศษที่ชุดสีเลยนะคะ ชุดสีก็คือน้องๆ CVO เลยค่ะ มองไกลๆนี่นึกว่า CVO นะคะ ชุดสีพิเศษมีชื่อสี Snake Venom นะคะ เป็นชุดสี Paint Custom Limited จาก Harley Davidson ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็มีเหลือบน้ำเงินเป็นประกายมุกนะคะ แล้วก็จะมีหมายเลขหนึ่งนะคะ แบบนี้ที่หน้ากากแล้วก็กระเป๋าค่ะ หล่อมากๆ ยิ่งคันนี้ใส่คางมาด้วยนะคะ นึกว่า CVO ค่ะ คันนี้นะคะ สีจริงสวยมาก ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยนะคะ อันนี้ตอนที่แอดมินถ่ายเนี่ย แดดเริ่มหุบแล้วนะคะ ลูกค้า แต่เวลาโดนแดดเนี่ย บอกได้เลยประกายคือวิบวับมากค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็คันนี้แรปฟิล์มใสทั้งคันนะคะ ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้ก็คือเป็นรอยต่อ อันนี้ก็คือฟิล์มใสนะคะ ทั้งหมดเลยทุกชิ้นนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เหลือบๆกันนะคะ สำหรับของแต่งค่ะ คันนี้นะคะ สำหรับท่อนะคะ เป็นท่อ Vance and Hines นะคะ เป็นรุ่น Oversize ค่ะ ใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าปกตินะคะ แล้วก็ คอ X นะคะ เป็น Vance and Hines นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ แคมเป็น Cam Wood Performance นะคะ เสียงก็โหดุนะคะ เมื่อกี้แอดมินฟังคือดุมากๆเลยนะคะ แล้วก็กลองเป็นกลอง TRASK นะคะ แล้วก็จูนคอม Direct Tune นะคะ แคชบาร์หน้าค่ะ แคชบาร์หลัง แคชบาร์กระเป๋าเนาะเป็นของ HD นะคะ คาง CVO นะคะ สำหรับแฮนด์นะคะ เป็นแฮนด์ LA สูง สิบสอง นิ้วค่ะ หล่อมากๆนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ Avon นะคะ ฝาถังน้ำมัน Pop Up HD ค่ะ ชิวหน้า Klock Werks นะคะ สูง แปด นิ้วค่ะลูกค้า นี่ค่ะกระเป๋าด้านซ้ายของเขาจะมีหมายเลขหนึ่งเหมือนในหน้ากากเลยนะคะ ฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสิบสี่ cubic ค่ะ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขเกียร์ ที สองหนึ่ง ค่ะ เพจจะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ เป็นรถที่ผลิตเดือน แปด ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ โมเดล Road Glide Special นะคะ สวยมากค่ะคันนี้ค่ะ กริปนะคะ กริปทุกจุดเลยนะคะ รถทั้งคันไม่มีตำหนิตรงไหนเลยค่ะ เจ้าของดูแลรถดีมากๆนะคะ กระจกนี้ค่ะ HD นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตึ๊ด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 เห็นไหมเอ่ย เห็นแล้ว สวยงามค่ะสำหรับน้อง Snake Venom คันนี้นะคะสำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์ค่ะอยู่มุมบนด้านซ้ายมือนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ